เป็นบรรยากาศนะครับพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอวานรนิวาสนะครับรอกราบนะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับได้เดินทางมาถึงอำเภอ วานรนิวาสนะครับตอนนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศประชาชนนะครับ ศิษย์นะครับลูกศิษย์สาธุชนนะครับมา มารอนะครับมารอ กราบนะครับ เรามีขายดอกไม้นะครับขายดอกไม้ ครับสาธุชนนะครับประชาชนชาววานรนะครับ ประชาชนชาววานรเรานะครับที่ ประชาชนนะครับสาธุชนชาววานรนะครับ มารอกราบหลวงตาชื่นนะครับ บารมีหลวงตานะครับ สุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับประชาชนก็อยู่ที่นะครับปตท.อำเภอวานรนะครับตอนนี้หลวงตาชื่นนะครับก็อยู่ที่ปตท.วานรนิวาสนะครับ อันนี้ นี่ก็คือประชาชนนะครับนำดอกไม้แล้วก็น้ำดื่มนะครับเพื่อที่จะ มาถวายกับหลวงตานะครับ ตอนนี้หลวงหลวงตาฉันข้าวอยู่ปั๊มปตท.กำลังออกมาให้ประชาชนได้กราบไหว้นะครับตอนนี้นะครับ เห็นหลวงตามามาแล้วนะครับหลวงตาออกมาแล้วนะครับ
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งตรงตรงไม่ต้องก้มนะ
ตัวเล็กออกมาอยู่ข้างนอกตัวเล็กออกมาอยู่ข้างนอกเร็วเดี๋ยวตรงกลางพ่อไม่ถึงเออยืนขึ้นยืนขึ้นเอารองเท้ายืนขึ้นเลยเออ
สาธุ สาธุ
ไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้ม ยกหลวงตาเลยหลวงตาเลยไม่ต้องก้มครับ